สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลแอนนะคะ เราอยู่กันที่เพชรยนต์ สาขาที่ 3 ค่ะ สุวินทวงค์46 ค่ะพี่ๆขาวันนี้เดี๋ยวพามาอัปเดตนะคะ Toyota Vios นะคะว่าจะมีรุ่นไหนกันบ้าง แล้วก็สเปคไหนกันบ้างนะคะพี่ๆขาบอกเลยว่าใครมองหารถเนี่ยรถเก๋งอีโคคาร์สายประหยัดเนี่ย Toyota Vios ก็ตอบโจทย์เช่นกันค่ะพี่ๆขานะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องยนต์นะคะการ service นะหรือว่าความประหยัดนะใช้ดีนะเครื่องยนต์ 1.5 นะคะสำหรับ Toyota Vios นะคะและถ้าสำหรับใครที่ดูรถมือ 2 ไม่เป็นพี่ๆไม่ต้องกังวลนะคะ เรามีบริการตรวจรถให้ 274 รายการโดยบริษัทเยอรมันเลย พี่ๆขาการันตีโครงสร้างตัวรถให้พี่ๆทุกคัน รับรองเลยว่าใช้รถมือ 2 กันได้อย่างสบายใจแน่นอนนะคะใช้กันยาวๆเลยนะคะสำหรับใครที่ดูรถไม่เป็นนะคะหมดข้อกังวลข้อสงสัยแน่นอนนะคะ อ่ะมาเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันนะคะอันนี้จะมีให้พี่ๆดูทั้งหมด 2 4 6 7 คันนะคะอ่ะมา 7 คันนะคะพี่ๆขาเริ่มกันที่คันแรกเลย คันนี้นะคะเป็น Toyota Vios 1.5 เป็นตัว Entry ค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆนิดนึง นะคะตัว Entry นะโคมไฟจะได้เป็นโคมไฟฮาโลเจนอยู่นะคะ แล้วก็มีโคมไฟเลี้ยวในตัวได้เป็นล้อกระทะ นะคะ ได้เป็นล้อกระทะนะจำง่ายๆเลยพี่ขาโคมไฟไม่มีคราบเหลืองแตกลาย แต่พี่ๆจะได้หูกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าแล้วนะสำหรับคันนี้นะคะเป็นรถปี 2000 ขออนุญาต ปี 2020 เลขไมล์ 88,000 กิโลเท่านั้น ราคาคันนี้ 359,000 บาท ผ่อนเริ่มต้น 6,300 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆขา เนี่ย 6,300 ถึง 6,500 ประมาณนี้เลยเนี่ยสำหรับคันนี้นะ สีบรอนซ์เงินสวยๆ ได้เลขทะเบียนนี้ไปเลยค่ะ นี่ทะเบียนนี้สวยๆเลยนะ ใครที่ชอบ Vios หรือหาเครื่องยนต์ 1.5 เนี่ยใช้ดีนะพี่ๆขานะคะใครชอบถูกใจคันนี้สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะคะ ถ้าเป็นตัว Entry นะคะจะเป็นโคมไฟหน้าฮาโลเจนล้อกระทะนะคะ ราคา 359,000 บาทเท่านั้น นะมาเดี๋ยวเรามาดูกันที่คันถัดไปเลย คันนี้โคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ให้แล้วเรียบร้อยเนี่ยค่ะเป็น 1.5 มิตรปี 20 เหมือนกัน คันนี้เลขไมล์ 111,000 กิโล ราคา 369,000 บาท พี่ได้เป็นตัวรองท็อปเนี่ยรองท็อปดูยังไงนี่ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะเห็นเส้นสายไหมคะ นะเห็นลูกแก้วด้านในไหมคะนะโคมไฟเลี้ยวไฟหรี่มีมาครบ คันนี้ได้ล้อแม็ก กระจังหน้าได้เป็นสีดำเงานะคะ จะได้ไม่ได้เป็นดำด้านเหมือน Entry แล้วนะ ล้อแม็กนะคะหรือว่าล้ออลลอยนั่นเอง นะคะคันนี้สีบรอนซ์เงินเหมือนกันค่ะ รถหน่วยงานหมดสัญญาเช่า ราคา 369,000 1.5 มิตร คันนี้ได้เบาะหนังแล้วเรียบร้อย ตัว Entry จะได้เป็นเบาะผ้าอยู่นะคะพี่ๆขาเนี่ยสวยงามแบบนี้ใครชอบถูกใจนะสอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้เลย โคมไฟไม่มีคราบเหลืองแตกลาย นะได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อยนะมาพร้อมเส้นสายนะไฟ daytime ไฟหรี่ไฟตัดหมอกมีมาครบเลยค่ะ สวยงามมากๆ ไปกันต่อที่คันที่ 3 สีบรอนซ์เบื่อแล้วนะมาสีดำกันบ้างดีกว่า คันนี้สีดำเป็นตัวเดียวกันเลยค่ะ 1.5 มิตร นะคะ สีดำสวยๆ โคมไฟเหมือนกัน สเปคเดียวกันเลย ปี 2021 ด้วยสำหรับคันนี้ นะได้สีดำสวยๆ โคมไฟไม่มีคราบเหลืองแตกลาย สวยงาม ครบคัน รอบด้านเลย หูกระจกมองข้างปรับไฟฟ้ามาพร้อมโคมไฟเลี้ยวในตัว เดี๋ยวให้ดูโคมไฟ นะสวยงาม คันนี้สีดำนะ อาจจะไม่ขึ้นกล้องเท่าไหร่ คันนี้ราคาตั้งขาย 389,000 บาท เลขไมล์130,000 กิโล ได้เป็นสีดำตัวรองท็อปสวยๆเลยค่ะ เบาะหนังแล้วนะสำหรับคันนี้ ใครชอบถูกใจจัดไปได้เลย นะคะ จอกลางมีมาให้แล้วเรียบร้อย มาต่อกันที่สีขาวค่ะ คันนี้เป็น 1.5 Entry เนี่ยราคา 359,000 บาท ล้อกระทะ นะคะล้อกระทะนะ โคมไฟหน้าฮาโลเจน 359 ต่างกันแค่ที่สี นะคะ กระจังด้านหน้าสีดำด้านแบบนี้เลย คันนี้ติดฟิล์มใหม่ให้แล้วเรียบร้อยรอบคัน สวยงามครบคันพร้อมใช้ ในราคา 359,000 บาทสำหรับสีขาว นะคะ แล้วถ้าเป็นสีเทาคันนี้ล่ะ สีบลอนด์คันนี้ล่ะ ราคา 369,000 ไมล์90,000 ปี 21 ไมล์90,000 ปี 2021 ใครชอบคันนี้ถูกใจคันนี้ก็แคปป้ายทะเบียนไว้ก็ได้ค่ะเนี่ยหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้ ราคา 369,000 บาท ปี 21 ไมล์90,000นะไป ต่อกันที่คันสีขาวตัว Entry เหมือนกันค่ะ นะสำหรับคันนี้ราคา 349,000 บาท ตัว Entry สีขาว โคมไฟหน้าฮาโลเจน โคมไฟเลี้ยวในตัวล็อกกระทะ ได้เป็นเบาะผ้า นะสำหรับคันนี้ยังเป็นเบาะผ้านะคะ แต่สีขาวสวยๆได้ทะเบียนนี้ไปเลย นะสวยงามครบคันรอบด้านเลยค่ะ เหลี่ยมคมสันตัวรถเดิมนะคะ ไม่มีริ้วรอยรอยบุบลักยิ้มใดๆเนี่ย 349,000 บาท อ่ะ ไปต่อกันที่ คันนี้ 1.5 มิตร ปี 2019 เลขไมล์ 70,000 ราคา 369,000 บาท 369,000 บาท ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะไฟ daytime มีมาให้ ไฟหรี่ไฟเลี้ยว มีมาครบ ไฟตัดหมอก คันนี้สีน้ำตาลลงเล่มสวยๆเลยนะคะ พี่ๆขาทะเบียนนี้ด้วย ใครหาสเปคนี้นะ ราคา 369,000 บาทนะคะเลขไมล์ 70,000 เท่านั้นเองนะคะ ชอบถูกใจ Vios คันไหน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลย พร้อมคำนวณ rate ผ่อนให้นะพี่ขานะคะเครดิตดีฟรีดาวน์ไปได้เลยค่ะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.39 สำหรับ 4 ปีนะ ผ่อนยาวๆ 84 งวด 3.89 นะคะ ใครชอบคันไหนถูกใจคันไหนแคปป้ายทะเบียนสอบถามได้เลยนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยค่ะนะคะสำหรับวันนี้อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม 086 344 0045 แจ้งติดต่อเซลแอนมาได้เลย ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ